ตอนที่เรียนอยู่ม.3 อาทิตย์สุดท้ายที่จะจบ หนูคิดว่าหนูจะไม่เรียนต่อแล้ว แม่บอกว่าไม่มีเงินส่งเรียนแล้ว
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
บ้านไกล ยากจน เธอจึงต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้เรียน และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ 738
การที่พ่อแม่ไม่มีเงินส่งเรียนเป็นปัญหาของหนูก็คือหนูก็จะรู้สึกท้อ บางทีก็รู้สึกท้อมาก แต่ยังไงหนูก็ต้องสู้สู้ต่อไป เพราะว่าพ่อแม่ยังลำบากอยู่ หนูก็ต้องพยายามแล้วก็ ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาเนี่ยค่ะ
พิมพ์เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าเมียน บ้านอยู่บนดอยในหมู่บ้านสนามใต้ อำเภอปง จังหวัดพะเยา ต้องลงมาเรียนไกลกว่า 70 กิโลเมตร ที่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา
ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะไม่เรียนแล้วจะออกไปทำงาน แล้วทีนี้ครูก็เลยบอกว่า งั้นก็ลงไปอยู่กับครูที่เชียงคำครูมีบ้านพักไปอยู่บ้านครู อย่างค่าไฟค่าน้ำไม่ได้ช่วยออก แต่ว่าจะช่วยทำงาน ช่วยดูแลบ้านกวาดบ้าน
ระยะทางไกลค่าใช้จ่ายสูงทำให้กลับบ้านได้เพียงเดือนละ 1-2 ครั้ง
การเดินทางนะคะจากบ้านมาโรงเรียนก็ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนจะออกมาลำบากมากบางทีก็ต้องเดินถ้ารถไปไม่ได้ก็ต้องเดินกลับบ้านบางทีก็ถึงบ้านค่ำค่ำมากประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม แล้วเวลาลงมาเรียนก็จะนั่งรถของหมู่บ้านออกมาจากหมู่บ้าน
ที่บ้านตอนนี้จึงเหลือพ่อแม่และน้องชายวัย 10 ขวบ ส่วนพี่ชายออกไปมีครอบครัวและทำงานต่างถิ่น
เสร็จแล้วก็เดินไปเลยนะ
พ่อกับแม่มีอาชีพทำไร่ตามฤดูกาล พ่อป่วยเป็นโรคกระดูกเสื่อม ส่วนแม่มีอาการเจ็บหัวเข่า แต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการสู้งาน
ความจำเป็นต้องส่งลูกให้จบ ก็ ไม่มีปัญญาส่งก็ ลูกก็ต้องกลับมาดูแลพ่อแม่ช่วยกันแล้วก็ พ่อก็ทำ แบบทำสวนทำอะไรเนี่ยปิดเทอมมาก็วันศุกร์เสาร์ก็ต้องกลับมาช่วยพ่อพ่อทำไปลูกก็ทำไปด้วยกัน
ตอนที่อยู่ม.3 ก็ จะได้กลับบ้านทุกอาทิตย์ พอหนูกลับบ้านปุ๊บ หนูก็จะได้ไปช่วยพ่อแม่ยืมมือคนอื่นก็คือไปช่วยเขาทำก่อนแล้วเขาจะมาช่วยเราทำตอนนี้หนูลงไปเรียนที่เชียงคำหนูก็ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้ไปช่วยพ่อแม่ก็ไม่มีใครมาช่วยพ่อแม่ทำงานเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้ไปยืมมือกันพ่อแม่ก็เลยทำกัน2 คน แล้วรายได้ก็ลดลง
ก็แม่ก็ต่อสู้ ก็สุขภาพก็เจ็บหัวเข่าแล้วก็ต่อสู้ ได้เงินก็ให้ลูกเรียน อย่างเงี้ย
แม้สมาชิกทุกคนจะขยันทำงาน แต่ก็ยังขัดสน
ครับได้ปีหนึ่งได้หนึ่งครั้ง บางปีก็ข้าวโพดไม่สวยไม่งามก็ไม่ได้หักปุ๋ยหักยาออกไปก็ไม่เหลืออะไร
เหตุผลนี้ทำให้พี่ชายต้องเลิกเรียนตอนชั้นม.3
พี่ออกไปทำงานเสียสละให้หนูได้เรียนต่อหนูก็คิดว่าหนูต้องขยันหนูต้องพยายามมากกว่านี้หนูต้องอดทนหนูรู้สึกขอบคุณแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงที่พี่ชายได้ส่งได้เรียนต่อ
อาจไม่ได้กลับมาช่วยบ่อยๆ แต่พิมพ์พยายามหาช่องทางสร้างรายได้
รับอะไรดีคะ
หมูทอดกระเทียมราดข้าวหนึ่งที่นะคะ
บ้านก็ฐานะไม่ดีถ้าอย่างเสาร์อาทิตย์หนูก็จะต้องไปช่วยงานทำงานให้ได้เงินมา ผ้าปักก็เป็นรายได้เสริมของหนูอย่างหนึ่งถ้าหนูปักเสร็จแล้วผ้าผืนหนึ่ง140 บาทก็หนูก็จะใช้เป็นรายอาทิตย์พ่อแม่ก็จะไม่ได้ส่งไม่ต้องส่งตังมาให้
แม้บ้านไกล ยากจน แต่ไม่หมดความหวัง พิมพ์ตั้งใจเรียนและพยายามจนสอบติดชั้นม.4 ที่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม
แนวนอน16 บวก 9บ้านหนูอยู่ไกลอยู่บนดอยแต่ว่าหนูก็พยายามจนได้รับโอกาสในการเรียนต่อการที่หนูได้มาเรียนต่อก็ต้องแลกกับระยะทางที่ไกลบ้านไกลมากแล้วก็หนูคิดว่าหนูจะต้องทำหนูจะต้องขยันหนูจะต้องอดทนต่อความยากลำบาก
เคยไปเยี่ยมบ้านเนี่ยคือไปไม่ถึงอะค่ะว่าโหก็คิดว่า นักเรียนมาเป็นลูกศิษย์ครูได้ไงอะไกลมากเลยอะซึ่งลูกศิษย์เราเนี่ยคนที่ลำบากกว่านี้เนี่ยก็คือว่าเขาก็คือแค่ไม่มีสตังค์ใช่ไหมคะอันนี้การเดินทางมาก็ลำบากแล้ว แล้วก็บ้านก็ยากจนอีก
โดยบุคลิกภาพแล้วเป็นคนนิสัยอ่อนโยนสุภาพเรียบร้อย แล้วก็มีความกตัญญูต่อบิดามารดา
หนูอยากเรียนจนจบปริญญาตรีอะค่ะเราก็ฐานะไม่ดีอยู่แล้วแล้ว เราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยวันหนึ่งเราอาจจะประสบความสำเร็จ ก็ได้ค่ะ
เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู เคียงข้างเธอ
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้พิมพ์นางสาวพิมพ์ใจกำธรสิริเมธาจนถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าและมอบทุนช่วยเหลือครอบครัวอีก 10,000 บาทและโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมด้วย เราพบคนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนที่จังหวัดศรีสะเกษที่ต้องดูแลและส่งเสียตัวเองเรียน ความพยายามและโอกาสในวันนั้นนำมาสู่ความสำเร็จในวันนี้ ตั้มเป็นลูกอีสานจากอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่เติบโตมากับย่าเนื่องจากพ่อแม่ขาดทุนจากการลงทุนทำไร่นาจำเป็นต้องย้ายไปหางานทำในกรุงเทพ ย่ามีภาระรับผิดชอบลูกหลานหลายคนทำให้ไม่อาจดูแลตั้มได้มากนักตั้มจึงต้องส่งเสียตัวเองด้วยการรับจ้างร้องเพลงและทำงานอีกหลายอย่าง ความพยายามและโอกาสจากทุนการศึกษาของโครงการสานรักทำให้ตั้มได้เรียนสูงขึ้นและจบการศึกษาคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ปัจจุบันตั้มทำงานในตำแหน่งนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นกรุงเทพ
ก็สำหรับผมนะครับ มาอยู่จุดนี้แล้วก็ ภูมิใจมากครับ ขอบคุณ AIS สานรักคนเก่งหัวใจแกร่งครับ ที่ทำให้มีวันนี้
ทุกๆความสำเร็จของคนเก่งหัวใจแกร่งเกิดขึ้นจากความอดทนและสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าโอกาส และคุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถเป็นโอกาสให้กับพวกเขาได้ด้วยการชมและแชร์เรื่องราวของพวกเขา สวัสดีค่ะ
อยู่ เคียงข้างเธอ